มันโหดเลยอาจารย์ให้มาดูใกล้ดิดูหนูจะโหดไหมนี่เวลาชกอ่ะ
<laughs> นะ <laughs> อย่ายิ้มอย่ายิ้มอย่ายิ้ม
เออ ต้องโหดนะ
เออโหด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 
ขึ้นไปบนอมอุอะอุอะมุนมั่งมวยใหม่เออนักมวยใหม่มานักมวยใหม่นักมวยใหม่มา
กลับสักทีวิ่งเสร็จ
อมบัวอัวเอ้านักมวยใหม่ใช่ไหมครับเนี่ย มานี่หน่อยแล้วเถอะมานี่หน่อยนี่น้องยิงต่อยมวยมากี่ครั้งแล้วครับเนี่ย
ยี่สิบ
ยี่สิบครั้งเพิ่งมาอยู่วันแรกไหมค่ายมวยพีเค
วันแรก
วันแรกตอนแรกผมไม่เห็นเพิ่งมาตอนค่ำไหมใครมาฝากครับ พ่อ
อ่า
พ่ออายุเท่าไหร่นะครับพ่อ พ่อ ประมาณเท่าไหร่ พ่อเทเทมันหลุดเดียวกันนะนะ อ่ะครับผมฝากติดตามน้องอิงฟ้าต่อยยี่สิบเที่ยวใช่ไหมครับนี่ชื่ออะไรครับ
<laughs>
สร้อยทอง
ใส่ทอง
สร้อยทองทองใจ โอ้สมทราบว่าผมยิ้มยังมึงเจนมึงผมยิ้มยังเนี่ย
เออ <laughs> เอ้ย อันนี้น้องๆนะน้องๆห้ามนะ
ไอ้แฟนไม่กลับเลยนี่
เอาแล้วเอาแฟดเอ้ยแฟด
<laughs> เออ แฟดเอ้ย
แฟดมานี่นี่มานี่ก่อนไอ้แฟดมานี่มานี่แฟดมานี่ก่อนลูกมาหนูมานี่สองคนเลยมานี่เร็ว
ไอ้แฟดไอ้แฟด
ท่านหนูจะเอาผู้ชายที่แบบว่ามานี่ก่อนมานี่ มานี่ก่อนลูกมาโอ้ยไปนั่งมานี่หนูจะเอาผู้ชายแบบว่าถ้าเรามีแฟนนี่
เออ
หนูจะเอาผู้ชายที่แบบว่าเลี้ยงหนูได้ไหมเราต้องเอาคนที่ดูแลเราได้ใช่ไหม
เออเออเออ
สองพ่อแม่ยึดเงินหมดนี่มันก็จบหมดแล้วใช่ไหมลูกใช่ไหมครับ
เออ
เอาต่อยมวยได้แสนกว่านี่เอาพ่อมันเอาหมดอ่ะ
เออ เออ
เอามันจะมันจะเลี้ยงหนูได้ไงใช่ไหมลูก
จะจะ เออ
นะอันนี้มีรายการนะครับ วันที่อะไรครับ ที่ไหนครับ ลุมพินีนะวันรายการวันไหม อ๋ออันนี้ต่อยไอ้มวยรอบ
ไม่รอบไม่รอบ
มวยรอบอันนี้ก็มีรายการยัง วันที่อะไรครับ ขาวเนาะนี่เนาะ ไม่กลัวเจ็บเป็นรอยเหรอ ฮะเมืองไทย ชอบพี่เมืองไทยไหมชอบไหมชอบการชกไหม ชอบไหม
กูหมดจากเมืองไทยเลย
รู้รู้จักเมืองไทยไหม
เอ้ย จะไม่ได้
ไม่รู้จัก
เฮ้ยโอ้โหไม่รู้จัก
ไปไปไป รู้จักอันนี้ไม่แต่ว่าไม่ค่อยดูมวยน่าจะดูแต่คอนเสิร์ตนะ
อ่า
อันรู้จักคำอันวัดฉลองไม้ไซสะพาน
ผมว่าจะไปกินไก่
ดี
ไปได้แล้วเขาค่ายไปซ้อมมวยได้แล้วไอ้พวกนี้ ห้ามมายุ่งนะใครยุ่งกับมวยหญิงนะ
ไข่ลวกนี่
ใครลวก เอาไว้ก่อนใครลวกตายใครลวกเลย
ขวดน้ำมากินเก็บด้วยเอ้ย
รู้ไหมก็ขอให้ตั้งใจครับมาอยู่ค่ายมวยพีเคเราก็อยู่กันเหมือนพี่เหมือนน้องนี่แหละ
เออรอรอ
ที่เขาถ่ายแบบเล่นๆกันก็ไม่มีอะไรมีใครจีบยัง ยังเนาะมาแรกไหมอันนี้ชื่อเล่นชื่ออะไรครับมานี่หน่อยเร็ว อิงเนาะอันนี้ชื่อต่อยมวยชื่อน้องอิง
อาจจะ เออ
สร้อยอันนี้สร้อยทองเป็นพี่น้องกันไหมครับ
ใช่สิฝากอาจารย์นะ
อ๋อ
ฝากอาจารย์เบิ้งแลนเขา
หนูอย่าไปใกล้พวกโจรมันเยอะ
ไอ้เจ้าไปแล้ว
เอ้า ฝากติดตามนะครับน้องอิงนะครับหรือว่าสร้อยสร้อยเงิน
สร้อยเงินสร้อยทอง
สร้อยทอง นะครับ เป็นพี่น้องกันนะครับมาอยู่ค่ายมวยพีเคใหม่นะครับอันโทษนะครับหนูอายุอะไรครับ
สิบเจ็ด
เจ็ด
แปดค่ะ
สิบแปดสิบเจ็ดกับสิบแปดนะครับกำลังน่ารักกำลัง สดใสนะครับ ขอให้น้องได้เติมความฝัน ความฝันจากไปวัน วันเซเว่นซิปนะครับ อันนี้ก็วันเซเว่นซิปเนาะอันนี้ต่อยมวยเหมือนหน้ามันโหดเลยอาจารย์ให้มาดูใกล้ดิหนูจะโหดไหมนี่เวลาชกอ่ะ
นะ อย่ายิ้มอย่ายิ้มอย่ายิ้ม
เออ ต้องโหดนะ
เออโหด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 
ขึ้นไปบนเวทีเขาไม่ปานีนะเขาเราต้องเอาเขานะรู้ไหมไม่ใช่ปานีนะลูกเราต้องเอาเขานะรู้ไหมครับ ไม่ใช่มันจะยิ้ม ยิ้มไม่เอานะ นี่ดูท่าทางมวยซ้ายแน่นอนใช่ไหม
ขวา
นี่ก็ต้องมวยขวาแน่นอน นั่น เห็นไหมเราดูแป๊บเดียวเราดูออกเอาฝากติดตามด้วยนะครับนะสองคนนี้นะครับ มาอยู่ค่ายมวยพีเคแล้วนะครับ มาเป็น ซ้อมอยู่ค่ายมวยพีเคแล้วฝากติดตามนะครับเด้อพี่น้องสร้อยทองสร้อยเงินครับผม
อ่าอ่าให้ตั้งใจให้ตั้งใจนะ ให้ตั้งตั้งใจนะเออเข้าค่ายแล้ว
อืมเจ๊ถ่ายรูปนะ นะครับฝากติดตามด้วยนะครับ น้องสร้อยเงินนะครับนี่ เตะหนักซะเหลือเกินนี่ศอกโคตรคม เอานะครับ น้องสร้อยทองฝากติดตามด้วยนะครับ นี่โอ้เตะหนักเตะขวาโคตรหนักเลยโอ้เข่าโคตรเยี่ยม โอ้สวยงามมาก